วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ปีที่กำลังจะจบไปนะครับ ก็อาจจะทำให้เรา ลืมคนสำคัญคนหนึ่งที่โด่งดังมากเลยก่อนหน้านี้ แต่ว่าเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยวิกฤตทางด้านการเมือง ก็ทำให้คนคนนี้เนี่ยแทบที่จะไม่อยู่ในความคิดของเราเลยนะครับ คุณพัฒ
ค่ะ
จินตนกุลนะครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวต่างประเทศของเราตามเอ็ดเวิร์ด
ค่ะ
สโนเดนคนคนนี้ถ้าเอ่ยชื่อท่านผู้ฟังคงจำได้ดีก็เป็นใครใช่ไหมคุณคุณพัฒจำได้ใช่ไหม
น่าจะจำได้ดีค่ะ จำได้เพราะว่าเมื่อราวๆสักหกเดือนที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้อยู่ในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับทั่วโลกอยู่ในสื่อทั่วโลกเลยนะคะ
อืม
ชื่อของนายเอ็ดเวิร์ด
อ่า
สโนเดน
อืม
ซึ่งเป็นอดีตพนักงานสัญญาจ้างนะคะ ของสำนักงานความมั่นคงสหรัฐ เอ็น เอส เอ นี่แหละค่ะ แล้วเขาคนนี้เนี่ย
ใช่
อย่างที่คุณเทพชัยบอกไปนะคะ ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาคนไทยน่าจะไม่คิดถึงผู้ชายคนนี้มากนัก
ใช่ใช่
แต่ว่า Time ก็มีการจัดอันดับนะว่าให้สโนเดนเนี่ยเป็นบุคคล
อืม
of the year แต่เป็นคนที่สองรองจากโป๊ปสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะคะซึ่งเขาคนนี้
อ่า ใช่ อืม ครับ
วีรกรรมมากมายเหลือเกิน แล้วก็เป็นคนที่
โว้ย สิ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะผมคือเขาเป็นเจ้าหน้าที่เล็กๆคนหนึ่งของ
ค่ะ ค่ะ
ซี ไอ เอ นะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยก็คือการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมันสะเทือนโลกจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมว่ารัฐบาลของโอบามานี่โอ้โห คาดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าไอ้หนุ่มคนนี้อายุตอนที่เขาออกมาเปิดโปงข้อมูลเนี่ยอายุยี่สิบเก้าเองนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
คือเห็นหน้าเขาตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่สหรัฐต้องการตัวมากที่สุดในเวลานี้
เออ <laughs> ใช่แต่
เพราะว่าหน้าตาดีด้วยนะ เป็นคนที่หน้าตาดีมากคนนึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่นำเอาความลับที่ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้
เอออืม
เอ่อ สหรัฐเนี่ยสั่นคลอนเลยค่ะ
ใช่ครับ
ออกมาเปิดเผยให้กับทั่วโลกเลย
อ่า ครับสิ่งที่เปิดเผยก็คือเป็นข้อมูลที่ระบุว่า เอ็น เอส เอ ก็คือหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐนะครับ National Security Agency เนี่ยได้มีกลไกมีเครื่องมือนะครับที่พูดง่ายๆคือทันสมัยที่สุดนั่นแหละในโลกนี้นะใช่ไหมครับในการเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ล้วงข้อมูลนะครับ ไม่ใช่ในอเมริกาอย่างเดียวนะไปเกือบทั่วโลกนะยุโรปก็โดนหลายประเทศในเอเชียก็หลายประเทศนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลตรงเนี้ยที่มันทำให้สโนเดนเนี่ยกลายเป็นที่โอ้โหสนใจของคนทั่วโลกนะครับถึงขั้นที่
ค่ะ
หน่วยงานของอเมริกานั้นต้องออกหมายจับนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าข้อมูลของเอ็ดเวิร์ด สโนเดนเนี่ยมันทำให้อเมริกาตกที่นั่งลำบากมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าประเทศที่อเมริกาไปสอดแนมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นศัตรูนะเป็นเพื่อนเป็นมิตรประเทศทั้งนั้นนะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อย่างข่าวที่ออกมาเมื่อสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ที่บอกว่าไป สอดแนมเยอรมนี ผู้นำของเยอรมนี
โอ้ย
แล้วก็ผู้นำของบราซิลด้วยนะคะ ซึ่งสองประเทศนี้เนี่ยพอ พอทราบข่าวว่าสหรัฐมีการสอดแนมผู้นำเขาเนี่ยก็โอ้โห เป็นเดือดเป็นร้อน แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วประเด็นก็คือว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีการสอดแนมในเรื่องของผู้นำของประเทศด้วย แล้วก็สอดแนมในเรื่องของประชาชนคนธรรมดาในประเทศตัวเองด้วย ซึ่งนายสโนเดนเนี่ยก็บอกว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องที่ออกจะไม่ถูกต้องนัก เพราะถ้าหากว่าคุณอยากจะสอดแนมเนี่ย ทำไมคุณไม่พุ่งเป้าไปที่ศัตรูคุณที่ คนที่คุณคิดว่าเป็นศัตรูจริงๆเลยแต่คุณมา
ใช่ใช่ใช่
มาเล่นสอดแนมกวาดกวาด คุณเล่นสอดแนมสัตว์ศาสตร์แบบนี้มันก็เลยทำให้เนี่ยแหละค่ะ เป็นเรื่องที่สโนเดนเลือกที่จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยออกมาเปิดโปงให้กับสาธารณชนให้หมดเลยค่ะ
ครับ อืม ครับถ้าข้อมูลที่เอ็ดเวิร์ด สโนเดนเปิดเผยมานี่เป็นจริงนะมันหมายความว่าในเมืองไทยเนี่ยมันก็จะมีฐานที่ตั้งของระบบคอมพิวเตอร์นะครับที่เรียกว่า Prism ที่ดังมากนะครับเขานี่เป็นเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
code name เป็นรหัสลับของโครงการนี้ที่หลายประเทศเนี่ยรวมถึงกรุงเทพด้วยตามข้อมูลของสโนเดนนะครับว่าถูกใช้เป็นฐานในการไปล้วงข้อมูลจากพื้นที่รอบๆประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นประเด็นโด่งดังที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคนี้มากเป็นพิเศษก็คือข้อมูลที่บอกว่าออสเตรเลียเนี่ยร่วมมือกับ เอ็น เอสเอ
อืม
ของสหรัฐนะ
ค่ะ
ในการไปสอดแนมเพื่อนบ้านโดยเฉพาะอินโดนีเซียโอ้โหนี่ทำให้ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศนี่แทบจะขาดสะบั้นเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ท่านนายก แอบบอตก็ต้องหาทางที่จะฟื้นความสัมพันธ์ละต้องขอโทษขอโพยกันใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับสโนเดนก็เพราะว่าปิดท้ายปีนี้ด้วยการให้สัมภาษณ์พิเศษนะครับกับหนังสือพิมพ์
อืมค่ะ
The Washington Post เป็นการสัมภาษณ์ที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่งนะ
ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นการสัมภาษณ์กัน
อ่า
สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ใช่
ภายในห้องพักของ เอ็ดเวิร์ด สโนเดน นะคะ ในรัสเซีย ซึ่งก็มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องของชีวิตส่วนตัวของ สโนเดน ด้วย แต่ดูเหมือนกับว่า สโนเดน เองก็ไม่ค่อยจะเปิดเผยในเรื่องของชีวิตส่วนตัวมากนัก <laughs> ก็จะมีพูดถึงในเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่อง
อืม
เรื่องการเปิดโปงความลับต่างๆ นานานะคะ
ครับ
ซึ่ง สโนเดน ก็พูดในทำนองที่ว่าตอนนี้ ภารกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ
อืมอืม
ในการที่ทำให้สื่อทั่วโลกเนี่ยหันมาจับจ้องแล้วก็หันมานำเสนอข้อมูลในสิ่งที่เขานำออกมาเปิดเผยได้ด้วย
ครับครับ
ค่ะ
คือสโนเดนบอกว่าภารกิจเขาเนี่ยสำเร็จละใช้ภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
mission already accomplished ก็คือภารกิจของเขาเนี่ยในการออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามองจากแง่มุมส่วนตัวเองนะถือว่าสำเร็จละ
ค่ะ
สำเร็จยังไงจะมีคำถามเขาอธิบายในการให้สัมภาษณ์กับ Washington Post นะครับว่าว่าผมชนะแล้วล่ะเพราะว่าทันทีที่สื่อมวลชนเนี่ยสามารถที่จะทำหน้าที่ในการขยายข้อมูลที่ผมเปิดเผยไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ถือว่านี่เป็นความสำเร็จละเป็นชัยชนะของผมแล้วสโนเดนก็พยายามยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้ที่ออกมาทำทั้งหมดเนี่ยนะไม่ใช่ต้องการเปลี่ยนโลกหรอก
อืม
เพียงแต่ว่าต้องการที่จะให้สังคมเนี่ยมีโอกาสที่จะตัดสินใจว่า
ค่ะ
จะเปลี่ยนสังคมนี้ยังไงด้วยตัวเองคือพูดง่ายว่าสิ่งที่เขาทำไปนะครับสโนเดนอธิบายว่าเป็นการให้ข้อมูลกับสังคมโดยเฉพาะสังคมอเมริกันนะครับให้รู้ว่าตอนเนี้ยไอ้หน่วยงานทางด้านความมั่นคงที่คนอเมริกันไว้ใจกันนักหนาเนี่ยว่าเป็นเป็นคนที่มาปกป้องความปลอดภัยกับคนอเมริกันใช่ไหมเฮ้ยตอนนี้ก็ทำสิ่งตรงข้ามอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่ใช้บุคลากรที่มีอยู่เนี่ยมาล้วงความลับของคุณอ่ะ
ค่ะ
คือเพราะถ้าตามข้อมูลของสโนเดนเนี่ยก็ปรากฏว่า
ใช่
ไอการสอดแนมเนี่ยซึ่งจริงๆแล้ว เอ็น เอส เอ ก็อ้างว่าสอดแนมเพื่อที่จะไปพุ่งเป้าไปที่ต่างประเทศ
ค่ะ
คือคนหรือกลุ่มคนหรือองค์กรที่สงสัยว่าจะมีการกระทำที่จะละเมิดความมั่นคงหรือเป็นอันตรายต่ออเมริกา แต่ที่ไหนได้ถ้าข้อมูลของสโนเดนเป็นจริงนั่นก็หมายความว่า เอ็น เอส เอ เนี่ย ไปล้วงข้อมูลของคนอเมริกันในประเทศอเมริกามากกว่าไปล้วงข้อมูลของคนที่อยู่นอกประเทศอเมริกานะ
ใช่
<laughs> ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการ ตั้งคำถามใหญ่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว เอ็น เอส เอ ทำหน้าที่อะไรกันแน่ปกป้องความมั่นคงของอเมริกันหรือว่ามาล้วงความลับของคนอเมริกัน
ค่ะ ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสโนเดนเขาก็บอกนะว่าเขาก็ไม่ได้มีความพยายามที่จะทำลาย เอ็น เอส เอ นะคะเพราะว่าเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานเป็นพนักงานสัญญาจ้างก็ก็ไม่ก็ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยทำเพื่อที่จะพัฒนา
อืม อ่า
เอ็น เอส เอ นะเขาบอกว่าเขาทำเพื่อให้
ครับ
เอ็น เอส เอ เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ เอ็น เอส เอ เนี่ยไม่ได้คิดคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ไม่ได้คิดคำนึงถึงหัวจิตหัวใจของประชาชนเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำลายนะมันคือมันคือการกำลังช่วยเหลือ
อืม ครับอืม ครับ
เอ็น เอส เอ ให้หันกลับมามองสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ผู้สื่อข่าวของ
อืม
Washington Post ที่สัมภาษณ์นายสโนเดนนะครับเขาพยายามที่จะวิเคราะห์ ว่าสโนเดนเป็นคนยังไงนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ข้อสังเกตที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าสโนเดนเนี่ยเป็นนักคิด ที่คิดเป็นระบบมาก
อืม
นะครับคือคิดเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นวิศวกรไง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาคิด การแก้ปัญหาหรือจะจัดการกับสถานการณ์บางสถานการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย ก็จะมองการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนคนที่เป็น engineer หรือวิศวกรเขาจะมองใช่ไหมว่า
ค่ะ
มันต้องอย่างนี้อีกก้าวนึงเป็นอย่างนั้นเนี่ย ซึ่งทำให้นักเขียนคนนี้เขาก็พยายามเชื่อมโยงไงว่าอะไรทำให้สโนเดนเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เขาทำลงไป
ค่ะ
คือเขาก็พยายามปะติดปะต่อสิ่งที่สโนเดนได้ทำไปแล้วก็สิ่งที่เขาพูดในระหว่างการให้สัมภาษณ์อย่างเช่นเขาบอกว่าสโนเดนเองเนี่ยเขามีความเชื่อในตอนต้นไงว่ามันมีกลไกของสังคมอเมริกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านคองเกรสนะครับหรือว่าจะเป็นศาลทั้งหลายเนี่ยที่จะตรวจสอบองค์กรที่มีบทบาทสำคัญอย่าง เอ็น เอส เอ อยู่แล้วนะครับถ้าทำอะไรผิดเนี่ยก็ต้องเรียกมาให้การสอบปากคำว่าทำอย่างนี้มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของอเมริกันหรือเปล่านะครับมันเกินไปหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไอ้กลไกเหล่านี้ไม่ทำงาน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะไม่ทำงานเนี่ยสโนเดนก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องเป็นคนทำหน้าที่ตรงนี้
ต้องทำอะไรแล้วแหละ
ใช่ไหมก็ต้องทำเองเพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจว่าตรงนี้แหละเขาถือว่าเป็นบทบาทของเขาที่ทำไม่ใช่เพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมแต่เพื่อต้องการที่จะให้สังคมอเมริกันเนี่ย
<chuckles>
รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสโนเดนก็ยอมรับนะว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตอนที่เขาไปเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้กับสื่อมวลชนเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการ เขาบอกงี้เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย เขาพยายามจะให้เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นที่รับรู้ของคนในระดับที่กว้างมากกว่าเขาก่อน
ค่ะ
ก็คือไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานไงว่าเฮ้ยคุณรู้เปล่าว่าเนี่ยไอ้หน่วยงานของเราเนี่ยนะที่เราทำอยู่เนี่ยเฮ้ยมันไปสืบข้อมูลที่มันน่าจะเกินเลยบทบาทของหน่วยงานนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
ไปล้วงข้อมูลส่วนบุคคลเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาก็ตกใจที่เห็นข้อมูลเหล่านี้
ค่ะ
แต่ว่าถึงจุดหนึ่งว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งเขาเลยนี่เราทำงานของเราเถอะอย่าอย่าต้องไปยุ่งกับหน่วยงานแล้วก็ทำอะไรก็เรื่องก็ปล่อยเข้าไป
อืม ค่ะ คือเหมือนกับว่าคนเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆของสโนเดนเนี่ยก็ไม่ได้มีความคิดว่ามันเป็นความผิดอะไร
อืม
เหมือนกับว่าเราทำไปตามหน้าที่ของเราก็เท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าสโนเดนเนี่ยตอนที่เขาบอกว่าเขา เขาจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยออกมาเปิดโปงสู่โลกภายนอกเนี่ยเขาก็คิด
อืม
ตริตรองอยู่ค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะเขาก็ประเมินอยู่เหมือนกันว่าความเสี่ยงที่เขาจะจะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยออกมาเผยแพร่เนี่ยมันจะมันจะดีหรือเปล่านะคะ
ใช่อืม
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยพยายามเหมือนกัน พยายามอยู่นานเหมือนกันที่จะเอาชนะในสิ่งที่เขามองว่ามันเป็นความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันมันคือความหวาดกลัวที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัว
ครับอืม
แต่ว่าเขามองว่า ผลที่จะเกิดขึ้นกับเขาหลังจากนั้นเนี่ยความกลัวสุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยไม่น่าจะเป็นความยินดียินร้ายของผู้คนที่ไม่สนใจในสิ่งที่เขานำเสนอแล้วแหละนะคะ
อืม
ความกลัวของเขาเนี่ยก็คือการที่คนอื่นไม่สนใจในสิ่งที่เขานำเสนอนี่คือสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดตอนที่เขานำออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นเขา เขาก็เลยเลือกที่จะนำสิ่งเหล่านี้แหละค่ะออกมาเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน แล้วก็เลยกลายเป็นที่จับตาแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมาก แล้วก็เป็นหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันโดยที่พวกเขาเนี่ยชาวอเมริกันเองเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ เพราะเขามีเขามีปรัชญาชีวิตที่น่าสนใจ
ค่ะ
คือสโนเดนบอกว่าสิ่งที่ ทำให้เขาได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ความกลัวเนี่ยที่น่ากลัวสุดก็คือการที่เป็นคนเฉยชาไงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดใช่ไหมคือเห็นแล้วก็เฉยๆไม่ไม่
อืม ใช่ค่ะ ไม่ทำอะไรเลย
เออรู้ว่ามันไม่ดีก็เฉยๆถ้าภาษาไทยทุกวันนี้เขาเรียกไทยเฉยใช่ไหม
อืม ไทยเฉย
อันนี้หมายอเมริกันเฉยไทยอเมริกันเฉยหรืออเมริกันเฉยใช่ไหม
อเมริกันเฉยค่ะ
คือสโนเดนก็บอกงี้ก็บอกว่าตอนที่เขาตัดสินใจที่จะเริ่ม ที่จะคิดว่าเอ๊ะต้องเปิดโปงเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาใช้วิธีการที่เรียกว่า front page test front page คือหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไง test คือทดสอบใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบนี้คือ
อืม
ได้ข้อมูลมาเสร็จแล้วไปให้เพื่อนร่วมงานดูว่าเฮ้ยคุณคิดยังไงนะถ้าข้อมูลตรงเนี้ยวันรุ่งขึ้นไปเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คนอเมริกันเขาจะตกใจไหม
ค่ะ
เพื่อนแน่นอนเห็นข้อมูลแบบนี้ก็ตกใจ
ตกใจ
แล้วเรียก front page test ก็ได้ผลไง
อืม
คือ test ด้วยการสมมติขึ้นมาว่าถ้าเรื่องนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนเขาก็ กลายเป็นอเมริกันเฉยไป
อืม
ใช่ไหม
ตัวเขาเนี่ยเป็นอเมริกัน active นะ
active ไปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เฉยนะคะอืม
เออ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยบอกว่าตรงเนี้ยทำให้เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยแล้วใครจะทำล่ะ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ได้ผลจริงๆเพราะว่า ข้อมูลของสโนเดนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นข้อมูลเล่นๆนะ
ค่ะ
มันเปิดเผย สิ่งที่เราเองสื่อมวลชนเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันทั้งทั้งที่เราก็รู้แล้วนะอเมริกันมันก็ไม่ใช่เป็นประเทศที่ ปฏิบัติกับเพื่อนฝูงดีเหมือนที่พยายามพูดหรอกใช่ไหมครับมีโอกาสเอาเปรียบมีโอกาสไปเอาข้อมูลมาได้ก็เอาเนี่ยเรากำลังพูดถึงข้อมูลที่เป็นล้านล้านหน้า
ค่ะ อืม
นะครับการดักฟังโทรศัพท์นี่เป็นล้านล้านสาย นะครับเข้าไปในอีเมลเป็นล้านล้านอีเมลเนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งอเมริกันทาง เอ็น เอส เอ เนี่ยเขาก็ฉลาดนะเพราะเขารู้ว่าในอเมริกาเนี่ยถ้าเขาจะไปสอดแนมคนอเมริกันเนี่ย
ค่ะ
โดยตรงเนี่ยมันผิดกฎหมาย เพราะว่าเขาอ้างตลอดก็คือว่าเขาจะใช้กลไกใช้เครื่องมือใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไปเก็บข้อมูลไปสอดแนมคนที่ต้องสงสัยว่าจะทำร้ายสังคมอเมริกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนอเมริกันไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้า อยู่ดีๆ เอ็น เอส เอ ไปไปเอาข้อมูลในเชิงลับจากคนอเมริกันในอเมริกาเนี่ยนี่เป็นเรื่องใหญ่ต้องมีหมายศาลมีคำสั่งศาลอนุมัติให้ได้วิธีการก็คือไปหาพันธมิตรโดยเฉพาะอังกฤษ อังกฤษก็มีหน่วยสืบราชการลับที่ดังมากเหมือนกัน
อืม ค่ะ
และอังกฤษเนี่ยช่วยสืบข้อมูลของคนอเมริกัน <laughs> ให้กับเอ็น
อื้อฮื
เอส เอ
อ
อ่าอ่าข้ามประเทศไง
ข้ามประเทศไปแล้วก็ให้ ให้อีกองค์กรหนึ่งมาสืบมากกว่า
ใช่ใช่ก็ถือว่าเอ้ยเราไม่เป็นคนทำนะ
อ้อ
อังกฤษเป็นคนทำแต่ก็แชร์ข้อมูลให้เราไง
ค่ะ
อ่านี่ก็ถือว่าเป็นการเลี่ยงบาลีพอสมควรล่ะใช่ไหม <laughs> เอาละนี่นี่เป็นเป็นความคืบหน้าล่าสุดจากเอ็ดเวิร์ดสโนเดนนะครับซึ่งก็หายหน้าหายตาไปจากวงการสื่อมวลชนกัน
ค่ะ
นานพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เขาตอนนี้ยังยังพูดง่ายว่ายังถือว่าลี้ภัยอยู่ในรัสเซีย
อยู่ในรัสเซียใช่ค่ะ
นะครับตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับถ้าจำได้ตอนนั้นที่ปรากฏตัวครั้งแรกนี้ที่ฮ่องกง
ใช่ค่ะ
ไปนอนอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งจำได้ไหมครับแล้วก็
จำได้ค่ะ
ก็ถูกตามล่านะครับอยู่ไม่เป็นสุขสุดท้ายก็ต้องเนี่ยจะไปลี้ภัยที่นู่นที่นี่ตอนแรกก็จะมีข่าวว่าจะไปแถวละตินอเมริกา
ตอนนี้เขาก็ยังมีความคิดว่าจะเข้าไปเข้าไปที่ละตินอเมริกาอยู่นะคะ
ยังมีความคิดอยู่ใช่ไหมอ่าอืม
เพราะว่าที่รัสเซียเนี่ยก็คือเขาให้ลี้ภัยชั่วคราวเป็นเวลา หนึ่ง ปี ตอนนี้ก็ผ่านมาสัก
อืม
เอ่อ หลายเดือนเข้าไปแล้ว เกือบ ๆ ครึ่งปีเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็ เขาก็บอกว่าเขามีความคิดเหมือนกันว่า ลู่ทางต่อไปที่เขาจะเดินทางไปก็น่าจะเป็นพื้นที่ในแถบละตินอเมริกา แต่ว่าก็ยังไม่ ไม่มีจุดหมายที่แน่นอน แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอาจจะเป็นเวเนซุเอลาหรือเปล่า
ใช่ครับอืม
ก็มีหลาย หลายประเทศเหมือนกันนะคะที่เขาพูดถึง
อืม
แต่ว่ายัง ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนค่ะว่าเขาจะไปที่ไหนต่อ
ครับคือตอนนี้อาจจะมีคำถาม จากคนอเมริกันเยอะมากว่าตอนนี้คุณคุณเรียกว่าทรยศกับประเทศของตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมคุณไปขายตัวให้กับรัสเซียหรือว่าจีนหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าตอนที่อยู่ฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางทางจีนเองก็เหมือนกับว่าไปพูดคุยกับสโนเดนด้วยนะครับเพราะว่าการอยู่ฮ่องกงได้เนี่ยก็แสดงว่ารัฐบาลจีนต้องอนุมัติด้วยนะใช่ไหมครับแต่สโนเดนก็ยืนยันในการให้สัมภาษณ์กับวอชิงตันโพสต์นะครับว่าเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับทางการไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือจีนเลย
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ไม่มีใครมาหาเขาเพื่อจะให้เรียกร้องมีการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
กันระหว่างเอาข้อมูลมาเราจะให้เธออยู่ที่นี่ต่อไปได้เนี่ยเขาเขายืนยันว่าไม่เคยมีนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วต่อข้อกล่าวหาว่าเป็นคน แปรพักตร์หรือว่าทรยศต่อประเทศเนี่ยเขาเขาตอบได้ดีนะ
ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าผมแปรพักตร์เนี่ย ผมก็ยอมรับว่าแปรพักตร์คือผมแปรพักตร์จากรัฐบาลมาเป็นคนของประชาชน
อืมค่ะ
อ่าใช่ไหม แปรพักตร์จากคนของรัฐบาลมาเป็นคนของประชาชน
ค่ะ
ซึ่งก็เหมือนกับยังกำลังพยายามจะสร้างความชอบธรรมให้กับสิ่งที่ทำไงว่าทั้งหมดทำไปเนี่ยก็เพื่อคนอเมริกันนะ
ใช่ค่ะ
ให้คนอเมริกันได้รับรู้เลยว่า ว่าหน่วยงานของหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรง ในการที่จะปกป้องความปลอดภัยของอเมริกันเนี่ยกำลังทำสิ่งตรงกันข้ามอยู่
อืม
อืมอืม
ใช่
อืม
อย่างที่คุณเทพชัยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้แปรพักตร์ไปหารัสเซียหรือว่าจีนเพราะว่าเขาบอกว่าที่ไปอยู่ในรัสเซียลี้ภัยมานานหลายเดือนเนี่ยไม่มีใครมาหาเขาเลย
อืม
ไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัสเซียหรือว่าไม่มีใครที่จะมาคอยจับตาเฝ้าดูเขาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะไปเข้าข้างทาง รัสเซียหรือว่าทางจีนแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นคนที่เขาเข้าข้างก็คืออเมริกันชนทั้งหลาย
หรือว่าจีนอ่าอ่า อืม ครับอ่าแล้วครับนี่ก็เป็นเรื่องราวปิดท้ายนะครับของปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบสาม ก็คือเอ็ดเวิร์ด สโนเดนนะครับที่ก่อนเราจะลืมเข้าไปก็ต้องเข้ามาพูดถึงหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วครับขอบคุณคุณพัฒน์มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาเวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย